อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีรู้ทันดวงนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของลัคนาราศีเมษดาวราหูจะโคจรย้ายเข้าสู่นะครับในราศีพฤษภวันที่ 10 กันยายน 2563 ในช่วงคืนวันที่ 9 แต่ล่วงมาเป็นวันที่ 10 ประมาณตี 2 เศษนะครับจะมีผลดีหรือผลเสียต่อชาวลัคนาราศีเมษอย่างไรเรามาวิเคราะห์กันเลยครับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษเกิดช่วงระหว่าง 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีเมษนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าจุดกำเนิดหรือลัคนากำเนิดของเราอยู่ในราศีอะไรเราก็จะได้รู้ในเรื่องของต้นทุนรู้ในเรื่องของพื้นดวงว่ามีข้อดีข้อเสียจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างฉะนั้นผลดีผลเสียต่อดาวพระราหูที่โคจรย้ายจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมษบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษดาวราหูมาจากเรือนโชคลาภและความสำเร็จจะย้ายเข้าสู่ในภพการเงินของชาวลัคนาราศีเมษภพการเงินก็แปลว่ามีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้เงินหรือจะได้ทรัพย์นะครับหรือมีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่ๆซึ่งดาวราหูนี้จะอยู่เป็นระยะเวลาประมาณ1ปีครึ่งโดยประมาณนะครับฉะนั้นการที่ดาวราหูย้ายมันเป็นทั้งเรื่องบวกแล้วก็เรื่องลบเรื่องบวกผมพูดไปแล้วว่าดาวราหูเจ้าเรือนมาจากเรือนลาภะตกในเรือนการเงิน บวกคือได้เงิน บวกคือได้โชคได้ลาภบวกคือได้ทรัพย์สินหรือของมีค่าต่างๆ แต่ถ้ามองเป็นด้านลบราหูเข้ามาตกในเรื่องของการเงินเมื่อไหร่ นั่นคือมันมีเรื่องของการที่ราหูเข้ามาค้นทรัพย์ เข้ามาล้วงทรัพย์ นั่นก็แปลว่าถึงแม้คุณจะมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทอง แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันที่เงินทองตรงนั้นจะต้องจ่ายออกไป จะต้องเสียออกไป แต่ถ้าเป็นการจ่ายเป็นเรื่องเสียที่คุณวางแผนในการดำเนินชีวิต ก็คือจ่ายไปกับเรื่องของค่าบ้าน ค่าบัตรเครดิต หนี้สินต่างๆ หรือเอาไปใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัว อันนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องบวก เป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณนะครับ <coughs> แต่สิ่งสำคัญคือดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคาร ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 9 ตุลาก็ยังมีคุณภาพที่ดีอยู่ ฉะนั้นการที่มีคุณภาพที่อยู่จะทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลานี้มีโอกาสที่จะทำได้อย่างแน่นอน แต่พอหลังจากวันที่ 9 ตุลาไปแล้ว จนถึง 30 ธันวาคือสิ้นปีนะครับตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณตกเรือนเสียหรือเรือนวินาศ ฉะนั้นบางทีราหูอาจจะช่วยอะไรคุณได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งในเวลานั้นการที่ดาวประจำตัวของคุณตกเรือนเสียหรือเรือนวินาศจะรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งทำอะไรก็แล้วแต่ติดขัดทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ดั่งใจ หรือทำอะไรก็แล้วแต่มันดูไม่ค่อย กระตือรือร้นหรือขวนขวายเท่าที่ควร แต่ว่าหลังจากพ้นสิ้นปีนี้ไปแล้วตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณเริ่มอยู่ในเรือนชะตาที่ดี หรืออยู่ในลัคนาของคุณที่ดีเป็นต้นไป นั่นแปลว่าถึงแม้ราหูจะโคจรมาตกในเรือนของการเงิน และดาวประจำตัวของคุณก็ส่งผลดีต่อตัวของคุณด้วย โอกาสที่คุณจะหยิบจะจับหรือทำอะไรก็แล้วแต่มันก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอน ฉะนั้นราหูอย่าเพิ่งไปกลัวครับ เพราะเป็นทั้งเรื่องดีแล้วก็เป็นทั้งเรื่องเสียด้วย แต่ถ้าเรารู้ว่าเป็นเรื่องดีเราก็ไขว่คว้าเลยในช่วงระยะเวลา1 ปีครึ่ง แต่ถ้ามันเป็นเรื่องเสียเราก็ต้องหาเวลาหาจังหวะและหาโอกาส แล้วก็การวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี ไม่ใช่ว่าเวลาเราได้อะไรมาเป็นกอบเป็นกำเป็นเงินก้อนใหญ่ รวยจากการเสี่ยงโชค รวยจากการถูกหวยนะครับ แต่ว่าวางแผนการเงินไม่ถูก วางแผนการเงินไม่ดี ฉะนั้นถึงแม้จะได้มา แต่มันก็มีโอกาสที่จะใช้จ่ายไปโดยที่มันไม่เป็นเรื่องไม่เป็นสาระเท่าที่ควร ฉะนั้นส่งผลดีหรือส่งผลเสียคุณต้องพิจารณาด้วยตัวของคุณเอง เพราะผมจะมองในเรื่องของราหูตัวนี้เป็น2ด้าน ด้านเสียจะเป็นเรื่องอะไร หรือด้านเสียด้านดีจะเป็นเรื่องอะไร เราก็มาใช้วิจารณญาณในการที่จะอยู่กับมันให้ได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นคลิปนี้ ขอสรุปว่าดาวพระราหูโคจรเข้ามาสู่ในภพการเงินของชาวลัคนาราศีเมษน่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษอย่างแน่นอนนะครับ หากท่านใดที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว อยากจะตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึก สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวที่มือถือผมได้นะครับ หมายเลข 061-548-5505 ID Line ก็คือภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองนะครับว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภการเงินดีๆ และขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคน ในช่วงที่ดาวราหูส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีเมษกันทุกๆคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ